นี่มัน ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ดิ ใหญ่ครับพี่น้อง บางเทื่อก็สิเป็น
งามเลย
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็เจอกันแบบมื้อเว้นมื้อเด้อครับผม ฝนตกใหม่เด้อพี่น้องเบิ่งน้ำตกมื้อก่อนนี่เนาะ ตกมาบักยางแบบหนักๆเลยพี่น้อง น้ำก็เลยหลายครับ
น้ำหลาย
หลังจากที่มาแต่ก่อนนี่บ่มีน้ำตอนนี้มามีน้ำเด้อพี่น้อง
เลยมาเลาะเบิ่งเห็ดตับเต่าค่ะ
มารอเบิ่งเห็ดตับเต่าเด้อครับเพราะว่าเห็ดเผิ้งขมเขาออกเนาะ
จ้าอย่าแล้วเบิ่งน้ำสิท่วม
น้ำสิท่วมเห็ดบ่
บ่อนเห็ดออกบ่พี่น้องเพราะว่าน้ำเขาหลายแรงค่ะ
ยังมันสิมีเห็ดให้ น้ำหลายครับพี่น้อง
มาลุ้นนำกันเด้อค่ะมันสิมีเห็ด
ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อครับผม อื้อน้ำหลายครับ
มันท่วมป่าเห็ดเฮาเบิดบ่
จากสงสัยน้ำท่วม หม้องเก็บเห็ดเบิดละว่าคือ
โอ้
โอ้ได้เก็บเห็ดตับเต่าให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่น้อบัดทีนี้ มีบ่หม้อง แปลกหม้องนี้พี่น้อง ปีที่แล้วนี่มาเก็บ ปีนี้บ่เห็นออกเลยแหม เนาะ บ่เคยเห็นพ้อดอกเลยอยู่นี่ ปีที่แล้วหลาย
หลุดไปเลย
หายไปเลย ต้นนี้เป็น เขินต้นแสงเลยครับนี่เป็นลูกของเขาหน่วยแสง ต้นไม้นี่ฟอร์มงามเลยพี่น้อง นี่พี่น้องต้นไหนบ่เคยเห็นต้นแสงเลยครับนี่คือต้นแสงพี่น้อง ช่วงนี้ก็โควิดพี่น้องเอ้ยระบาดแห้งๆครับ บ่ว่าแต่บ้านนอกบ่ว่าแต่ในเมืองเด้อครับปีนี้ รอบนี้รู้สึกว่าสาหัสอีหลี แล้วก็ความลำบากอะ เกิดขึ้นกับ ชาวบ้านเนาะ คนทำมาหากิน ผู้เพิ่นอยู่ในเมืองครับ รู้สึกว่าสิลำบากกว่าคนอยู่บ้านนอกจักหน่อย ก็สู้ๆเด้อพี่น้อง เบิ่งนำนี่เนาะนำเฟซนำหยังเนาะเขาลงเนาะลางคนกับ คิดสั้นคิด หยังทั่วทีปทั่วแดนก็สู้ๆเด้อครับผม คนลำบากกว่าเฮาก็มีหลาย
กำลังใจเด้อพี่น้อง
ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับ
มันไม่เคยออก
สิมีบ่ บ่อนเคยออก มีหรือเปล่า มีอยู่บ่
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้มีอยู่พี่น้องเห็ดตับเต่า
มีหลายมีน้อย
เอา
พี่น้อง
เก็บเลยเก็บเลย
นี่ก็เก็บเลยแล้วซ้ำนี่เนาะ
ตับเต่าพี่น้อง เก็บเลยนะ
ตัดเลย ดอกกำลังเข้า
นี่สิเดียวพี่เอานี่ก่อน นี่ไง เก็บเลยเนาะ เนาะ ตับเต่าได้รอบ ก่อนพูดออกลายเนาะ เห็ดหนาสีกำลังออกเด้อพี่น้อง พี่ดีพี่อุดอกนี่ทรงใหญ่นะนี่ นี่ต้องดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะ แต่รุ่นนี้เขาขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆนี่ก็ใหญ่มากใหญ่แห้งเด้อครับนี่ ดอกนี้ ใหญ่ครับพี่น้อง
ดอกไม้เขา
บางเทื่อก็จะดึงขึ้นมาตัดเลยครับบางเทื่อก็สิตัดเอาค่าดินเลยเด้อพี่น้อง
แล้วแต่ สภาพป่าเด้อพี่น้องบางเทื่อเฮาก็
แล้วแต่สภาพ
ดึงขึ้นมาค่ะเพราะว่ามันดูดเข้าไปได้ยืนได้แต่มือเข้าไปก็ต้องดึง อันนี้เขา
เทื่อพี่น้องครับคอมเมนต์บอกเนาะลองดึงขึ้นมาเลยตัดเลย
ดอก บางเทื่อมันยืนมือเข้าไปบ่ได้ไหมค่ะพี่น้อง ยืนได้ไป มือเดียวก็ต้องดึงออกมาตัดทางนอก เพราะว่าเขาอยู่น้ำอุ้ม ใหม่อุ้มหกๆเนาะ
บางเทื่ออยู่นี่รอบเดียวนี่จะเป็นกระตาก็มีเลยครับอยู่นี่
อันนี้เขากำลังออก
ดอกนึงในมาพี่ บางใหม่
ดึงออกมา
น่าสิเกิดมาที่หลังอีกเนาะ
แม่นยากกว่า
นั่นแนมยาก
กันดอกน้อย
พอดอกก็บ่ทันใหญ่เลยแนมยากจักหน่อยครับ ถ้าดอกใหญ่ก็จะแนมง่ายพาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งอีก
ดำ
2-3 บ่อนครับผม น้ำ ไหลเด้อพี่น้อง แต่ก่อนมันออกไต่ปุ่มนี่แหละ ที่นี่
ลุยน้ำเก็บเห็ด
น้ำท่วมไปละข้างล่างอันนี้มันมีอยู่ตัวนึง นี่ ได้เลย
น้ำท่วม
น้ำท่วมเห็ดพี่น้อง
จำนี้ก็เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยแล้ว เดี๋ยวลุยน้ำมาแล้ว
มีบ่ทางใน
มีอยู่มั้ง ใช่ นี่ดีนี่ทางหนึ่ง
ทางอุดปูด
เก็บเอารถกระเทือนในมาแล้ว หน่อยเน่ใหญ่เน่เด้อครับ
ทางนี้แม่แสบ
นี่นี่ดิ น้ำท่วมบูดเขาบูดเจ้าจินแล้วพี่น้องเก็บกัน งามเด้อ บูดสั่นได้เนาะ ตั้งทางนอกต้องออกไปทางนอกก่อนนี่
น้ำท่วมป่าเห็ด
น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมบนเห็ดออกโอ้ย
น้ำท่วมแล้วก็ออกได้เห็ดบัดทีนี้
ต้องออกแล้ว
หูยับนี้คือขีตะโลยคือขีกระเดียนท้อง
น้ำแห้งเนาะ
ขาใหญ่ จะหลุดนี่ของ ในปุ่มใหม่ หลอดต่อไปที่มีบ่เนาะพี่น้องน้ำท่วม ถ้าฝนมาเรื่อยๆน้ำท่วม ถ้าฝนยังมาตลอดน้ำก็สิท่วมเบิดเด้อครับแถวๆนี้
น้อย เอาหัวในหัวเข่า
ใช่นี่นะเอาไว้เนี่ยน้อยโพด เอาไว้
หัวหลุด
ข้างต่อไปไป
ข้างใน เน่าไหม
พี่น้อง คู่นี้งามเลยครับ สามดอก อู้ดอกหนึ่งอยู่ที่ไกลพุ่นเอาได้บ่อู้
ใช่
ดอกบ่ใหญ่ปานใดดอก นี่บ่ เฮ็ดอีหยังเฮ็ดปวก แต่เฮ็ดตับเต่า
ตกหลุม
ใส่ เฮ็ดหยังดอกหนึ่ง
เน่าแล้วว่าบ่
บ่เน่านะ เฮ็ดปวกพี่น้อง
มันใหญ่
แถวนี้น้ำ ท่วมเบิดเลยพี่น้อง
ท่วม
ปกติบนนี้จะออกหลายเด้อ
เห็นแล้วก็ต้องเอาแล้วพี่น้องซ้ำนี่ นี่เดี๋ยวก็นั่งเสียพี่น้อง
ดีๆโดน นี่โพ่นกันนี่
น้ำท่วม
น้ำท่วมเห็ดเลยออกบ่หลายเลยครับน้ำท่วม
ลงหน่อย
ลงหน่อย หน่อยก็จงไว้ผุนโพ่น
น้ำพูน จอมปลวกหน่อย
ไปเบิ่งฝ
หมดคัน
นทิ้งช่วงแน่จักหน่อยก็น่าจะออกอยู่ จักหน่อยพี่น้อง
ดอกน้อย
อยู่บนนี้ก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ดอกพอดีพองามครับได้แกงหนึ่งอยู่ดอก
เดี๋ยวแกงใหญ่หนึ่งเลยค่ะดอกกำลังพอแกงพอพัดเลยพี่น้อง
ดอกงามๆก็มีดอกน้อยดอกใหญ่ผสมกันไปพี่น้อง
พัดใส่ น้ำมันหอยเลยพี่น้องสันนี้
เพราะว่าน้ำมันท่วมเนาะ น้ำท่วมบ่อนที่เฮ็ดออกนะครับ
เดี๋ยวมาลุ้น
มันก็เลย เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกสองบ่อน
ไม้ไหมค่ะพี่น้องแล้วอีกสองหมอค่ะว่า
เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งสิมีบ่
สิมีบ่ค่ะ
เพราะเป็นข้างน้องกันรู้สึกน้ำก็สิท่วมเหมือนกันนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับผม น้ำท่วมหมองเฮ็ดออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยพูด น้ำไหลจนๆเลย
หมดหวังแล้วแหละ
เบิดวางแล้วบ่ นี่ดินี่มันก็มีอยู่เด้นี่ นี่ดีนี่
ท่วมเฮ็ด
น้ำท่วมเฮ็ด <laughs> นี่ดีนี่เก็บเอาเพียงสองดอก ก็มีมันก็ออกอยู่แต่น้ำมันท่วม
โอ้น้ำท่วมทะเลต้นเถอะ
ตอนนี้โตนศาสตร์เนาะ
พี่น้อง
น้ำท่วมเห็ด
เฮ็ดก็อยากออก
เห็ดก็อยากออกคนก็อยากเก็บ
น้ำก็มาท่วม น้ำก็มาท่วม
เห็ดบ่อยากออกแต่คนก็อยากเก็บหลายกว่า น้ำไหลเลยพี่น้อง มีบ่อทุกอย่าง นี่ดิเห็ด นี่ไหมล่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่ดิ <laughs> มันออกอยู่ข้างน้ำ
เออน้ำท่วมเขาเนาะ
น้ำท่วม
ถ้าฝุ่นมันเห็นนี่
เดี๋ยวสิเบิ่งย่างเบิ่งกัน มีบ่ น้ำท่วมเห็ดพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งทั้งผู้นี้กัน นี่น้ำไหลเป็นทางเลย ฝนมาเทีเดียวนี่คุมเลยครับ มาเทีเดียวเกือบพอ น้ำท่วมเห็ดเห็ดออกก่อนเด้อครับน้ำยังมาที่หลัง ตะกี้เห็ดถ้าผู้อื่นเก็บเห็ดลุยน้ำได้เก็บน้ำเขาเหรอพี่น้องเก็บเห็ดลุยน้ำ
ฝนแห้งมือเดียวน้ำมาเลย กำลังออกเด้
มีอีกบ่ ก่อนออกหลายหลายเด้อพี่น้องแถวนี้ พูดหน่อยหนึ่ง
ไหน
นั่นดิ
เออ
ดำคือมึมอยู่
น้ำท่วม
น้ำตัวนี้ไหลลงชีเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีครับพี่น้องเก็บเห็ดน้ำ ย่างดีๆเด้อ ลางหม่องเลิกเด้อน้ำ ปึ๊บ เชียงแอวมับเด้ เห็ดผึ้งหัวลิงเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งหัวลิงไหม มันก็มีอยู่เด้เห็ดผึ้งหัวลิง ดอกใหญ่ๆ นี่ มีแต่ดอกใหญ่เลย ถ้าเห็ดมันแช่น้ำมันสิบ่เป็นตากินพี่น้อง มันสิอมน้ำ ดอกใหญ่แฮง หลายคัก แช่น้ำกินบ่ได้พี่น้อง หลายคัก แต่ดอกใหญ่พี่น้อง ผึ้งหัวลิง นี่น้ำบ่ท่วมมีอยู่เด้อพี่น้อง
ไม้ใหม่
ไม้ใหม่อะ
กำลังออก
เก็บโลดนะ
ซ้ำนี่ก็เก็บเลยแหละพี่น้อง
เก็บโลด
กำลังแซ่บเลยซ้ำ
บ่ได้เก็บเห็ดมาหลายมื้อแล้ว พี่ดี พี่ น้ำมันท่วมเห็ดก็สิบ่ออกพี่น้อง เห็ดกำลังสิออกเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเพิ่งจะได้แดด แดดออกเทื่อเดียวเนาะ ตั้งแต่ฝนตกมานี่แดดเพิ่งออกมื้อเดียว
อันนี้กำลังพอแกงเลยพี่น้อง
อีกสองมื้อ มาลุ้นใหม่พี่น้อง น่าจะออกหลายกว่าเก่าอยู่ครับ เก็บดอกไว้ ดอกหน่อย
กำลังผัดสิ ผัดน้ำมันหอยเด้อพี่น้อง
ผัดน้ำมันหอยแล้วซ้ำนี่ ใส่โหระพาเนาะ
ดอกกำลังพอดีกินพี่น้อง
พอดีคำ
พอดีคำเลย ยำกรุบกรุบ
แซ่บ ครับพี่น้อง เห็ดปวกกิน นี่พี่น้องเห็ดปวก ผมสิเก็บเอาดีบ่ครับนี่ เห็ดปวก <laughs> เห็ดเบื่อเด้อครับ ผมเว้าเล่น ถ้าเห็ดปวกปานนี้ผมสั่นโดดๆแล้ว นี่เห็ดตับเต่า ดูดิ สองดอกใหญ่เนาะ นี่เด้ดอก ได้แต่รุ่นนี้ของ
อันนี้กำลังงามเลยนี่ มื้ออื่นก็ใหญ่
มื้ออื่นก็ใหญ่กว่านี้แล้ว มื้ออื่น มื้อแห้งแต่ใหญ่กว่านี้ เหลือเวลาเลยพี่น้อง
ดอกงามๆเลยเนาะ
ดอกงามๆ หม่องนี้หม่องเคยเก็บประจำเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปประจำประจำจะรู้เด้อครับ หน่อยตัวไปเด้อ ตัวนี้นะ อาจสิสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้
มีบ่
มีบ่ ย่างเบิ่งเบิ่ง วันนี้มารอบก่อนได้ดอกเดียวนะครับ มารอบนี้คือส่งได้หลายดอก
วิสุ
ดอกเดียวนะ ผีไม่ออกกลางเดินแห้งแท้
งาม
ฝนตกรอบนี้รู้สึกว่าหนัก หนักที่สุดเลยพี่น้อง ในรอบปีก็ว่าได้ครับ เฉพาะอยู่นี่นะครับ อยู่อื่นเขาอาจจะตกเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวเข้าบ้านเด้อพี่น้องเฮ็ดกะ
ได้หลายอยู่ค่ะมานอยู่พี่น้องค่ะ
ได้อยู่ครับได้แน่อยู่ ฝนกะ ตกมาแล้วพี่น้องสงสัยสิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆอยู่ดอกครับ
มีแต่จูม จ้ะ เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งมีแต่ดอกกำลังงามๆเลยครับ
เต่า
เห็ดตับเต่าเป็นเห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้อง บ่เห็ดปลูกเห็ดเลี้ยงเด้อครับ <laughs> พี่น้องบางคนอาจสิเข้าใจว่าเป็นเห็ดปลูกเห็ดเลี้ยงนะบ่แม่นครับเป็นเห็ดธรรมชาติเด้อครับหมู่ผมบ่เคยได้ปลูกได้เลี้ยงจักเทื่อ
พี่น้องบางคน จ้ะ
มีแต่เห็ดธรรมชาติ
ปลูกบ่ฮู้ปลูกดอกพี่น้อง <laughs> บ่มีป่าปลูกค่ะมีแต่ป่าธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละค่ะ
ครับมีแต่ป่าธรรมชาติที่จริงป่านี่มันก็หลายเด้อครับป่าก็มีหลายโซนอยู่แต่ว่าคือว่าฝนมันก็บ่ค่อยดีเนาะพี่น้องเห็ดมันก็ออกแบบ กระปิดกระปอยนะออกแบบบ่ต่อเนื่องออกจะได้ดู บ่คือที่ผ่านๆมาเด้อครับ
แต่เห็ ดรุ่นนี้นี่กำลัง
นี่แหละกำลังแซ่บ
แซ่บเลยค่ะ รุ่นนี้กำลังแซ่บเลยพี่น้อง
แต่เห็ดตับเต่าก็ฝนตกปุ๊บ 3-4 มื้อแดดออกเขาก็จะออกเลยเด้อครับเห็ดตับเต่านี่เห็ดตับเต่าเห็ดเผิ่งขมเนาะตระกูลเห็ดเผิ่งครับเขาจะเริ่มออกแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็สิไปเลาะเบิ่งเห็ดทั้งเขตกระสังเด้อพี่น้องเห็ดเผิ่ง เผิ่งหยังก็เผิ่งสาดเนาะ
เผิงสาดบางหมองเขาก็เอิ้นเห็ดเผิงนกยูงนะคะ
ได้สิไปเลาะเบิ่งทางพุ่นครับผม เขาสิเรียกบ่คือกันเนาะครับแต่ละพื้นที่เด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็โควิดเด้อพี่น้องรักษาสุขภาพเด้อครับผมดูแลตัวเองดีๆครับคนอยู่ในเมืองคนอยู่บ้านนอกทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับ
ระบาดไปทั่วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
สำหรับคนที่แบบ จังใดเอิ้นจังใดก็ ที่แบบทดแบบบ่มีกำลังใจแบบชีวิตแบบ จังใดล่ะบ่แบบสิเว้าจังใดดี
<laughs>
แบบคนที่ท้อแท้น่ะพี่น้อง
กำลังยากกำลังยากหากินหาอยากกำลังยากหากินหาอยากก็
กำลังยากๆอยู่กะ หากิน
บ่คือเก่าเนาะ
บาง แม่นอยู่บางครั้งคน
ลำบากไปไสมาไสก็ลำบากค่ะพี่น้อง
คนที่ยาก
เป็นกันทุกคนเลยค่ะ ก็สู้ๆเอาเด้อพี่น้อง
คนที่ยากก็ยากอีหลีเด้อพี่น้องเนาะแบบสิหากินแต่ละเวลานี่ก็ยังยากเด้อครับผมก็เคยผ่านจุดนี้มาคือกันพี่น้องเคยผ่านมาอยู่ หากินแบบยากๆมื้อนี้สิกินหยังน้อแบบคิดยากเลยบ่มีหม้องพึ่งหม้องพาเลยนี่ ก็ให้เบิ่งคนที่เขายากกว่าเฮาเด้อพี่น้องคนที่เขายากกว่าเฮาก็มีครับ เฮาอย่าไปแนมคนที่เขาได้ดีกว่าเฮาครับเฮาแนมเบิ่งคนที่เขายากกว่าเฮาคนเขายากกว่าเฮาเขายังอยู่ได้เฮาก็ต้องอยู่ได้ครับก็สู้ๆกันไปครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม